สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ยายสมัยเข้าป่าไปหาเห็ดกับหมู่เด้อค่ะ ได้เห็ดมาหลายค่ะเห็ดข้าวแป้ง นี่ค่ะเห็ดข้าวแป้ง ได้มาหลายเติบหนึ่งค่ะพอได้ไปขายนี่แหละค่ะ นี่ค่ะกสิเทให้เบิ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ ได้หลายเติบค่ะพี่น้อง เห็ดข้าวแป้งงามๆค่ะกำลังออก บ่แม่นแต่เห็ดข้าวแป้งค่ะเห็ดปวกก็ได้เห็ดปวกมานำอยู่จ้ะ เห็ดปวกดอกน้อยก็ได้ค่ะ เห็ดปวกตาดก็ได้ นี่ค่ะ งามๆค่ะดอกเห็ดเพิ่น ก็สิเอามาล้างค่ะล้างแล้วก็ใส่จานขายค่ะออกไปขายตลาดมื้อนี้ถนนคนเดินค่ะนี่ค่ะพี่น้อง เห็ดน้ำหมากก็งามๆค่ะนี่ มีแต่ดอกงามๆค่ะ ช่วงนี้ บ้านยายสมัยมันสิเป็นป่าเนาะค่ะเห็ดมันสิออกอันนี้เห็ดปวกตาดค่ะ เห็ดเขาไข่ก็มีเด้อค่ะพี่น้อง ถึงเวลาก็สิร่วมกันไปเก็บเห็ดค่ะ เดี๋ยวมื้อหลังสิถ่ายให้เบิ่งว่าไปป่าใดเด้อค่ะเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ หมู่น้องๆเพิ่นก็สิ ล้างแล้วไปขายตลาดค่ะ นี่ค่ะเห็ดงามๆป้าก็สิไปต้มนำเขาจักหน่อยนึงค่ะ นี่ค่ะ ดอกงามอีหลีค่ะนี่ บ้านเฮาเนาะค่ะป่าไม้หลายธรรมชาติเห็ดธรรมชาติค่ะ นี่ค่ะ เลือกเบิ่งก่อนว่าดอกใดเป็นตาไปแกง <laughs> ค่ะดอกใดเป็นตาไปขายค่ะ ค่ะอันนี้ก็เห็ดขมค่ะมีอยู่ดอกเดียวดอกใหญ่อยู่ค่ะเห็ดขมเพิ่น นี่ค่ะ งามๆ บ้านเฮาเนาะค่ะบรรยากาศ ค่ะ เห็ดขมดอกใหญ่ปกตินี่เขาไปเห็ดขมดอกบ่ใหญ่ปานใดเด้ค่ะ สิดอกน้อยๆค่ะ นี่ค่ะ ส่วนเห็ดปวกตาดเพิ่นนี่ดอกใหญ่อยู่ค่ะได้มาสามดอก ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆหลายๆเด้อค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ยายสมัย ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ขอบคุณได้ขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ